สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับเดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการนะฮะดู YouTube แบบไม่มีโฆษณานะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วฮะแล้วก็เข้าถึงง่ายที่สุด แล้วก็ เรียกได้ว่าติดตั้งแค่ไม่กี่นาทีเนี่ย แล้วเราสามารถดู YouTube แบบไม่มีโฆษณายาวๆได้เลยนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะให้ทุกคนเข้าไปที่Google Play นะครับ หรือว่า Play Store นะครับ พิมพ์ค้นหาตามนี้ครับ PureTuber นะครับ บล็อกโฆษณา ของวิดีโอนะครับแอปนี้นะครับ ก็ความหมายตรงตัวนะครับ ก็คือบล็อกโฆษณาของวิดีโอ YouTube นะครับ ให้เราทำการติดตั้งไปนะฮะ ก็ ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะฮะ จะโหลด เสร็จเร็วหรือว่าเสร็จช้าเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของแต่ละคนแล้วกันนะฮะ จากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับทำการ เปิดนะครับ เจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับ มันดีตรงไหนล่ะครับ มันดีตรงที่ 1 เลยนะครับ มันไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ แล้วก็ 2 เราสามารถย่อจอนะครับ ให้มันเป็นจอเล็กๆได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากัน พอเราเข้ามาแล้วก็ให้กดต่อไปนะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่า PIP ใน YouTube ฟรีนะครับ ให้เรากดต่อไปนะครับ โบนัส ทูเบอร์สนับสนุนการเล่นพื้นหลังนะครับ ให้กดต่อไปนะครับ โอเคครับ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ ค้นหา YouTube ของผมแล้วกันนะครับ ในช่องผมนะครับหรือว่าเดี๋ยวมันจะติด ลิขสิทธิ์นะครับ ครับผมมาแล้วครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ย กดดู YouTube ก็เขาขออะไรมาก็อนุญาตไปนะครับ เขาขอเล่น ให้เรากดติ๊กอนุญาตนะครับ เวลาที่เราจะทำให้
สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ
จอนะครับของเราเนี่ย
เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับ แก้ปัญหา
เวลาที่เราจะทำให้จอของเราเนี่ยเป็นจอเล็กนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ Pop up
มื
นะครับ
อถืออืด ช้าค้างนะครับ
เห็นไหม มันก็จะเป็น
ต้องบอกก่อนนะครับว่ามือถือแต่ละเครื่องนะครับ
หน้าจอหน้าต่างเล็กๆนะครับให้เรา back กลับ
มีปัญหา
นะครับมันก็จะเล่นมันสามารถเล่นได้เลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอืด
เราจะ ใช้งานแอปพลิเคชันอื่นนะครับ
ค้างช้าเนี่ย
เราจะใช้ LINE
แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดได้จาก
ใช้ Facebook นะครับ
หลายสาเหตุนะครับ เพราะว่าฉะนั้นผมจะมาแนะนำวิธีเบื้องต้นนะครับ
เห็นไหมครับ
ที่สามารถทำได้ทุกเครื่องเลยนะครับสามารถทำได้เองโดยที่คุณไม่ต้องเข้าร้านนะครับ
เราสามารถใช้ได้เลยนะครับเราสามารถคุยแชทคุยใน ทำอะไรต่อมีอะไรได้แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับ
ใครนะครับที่ลองทำวิธีต่างๆ แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะครับ
เรา ไม่จำเป็นต้อง
มันยังไม่ได้ลองทำวิธีนี้นะครับ
กลัวว่าเราจะทำอย่างอื่นไม่ได้โดยปกติแล้วที่เราฟัง
ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่
YouTube นะครับ
Play Store ครับ
เราก็จะไม่สามารถ
เราจะมาใช้ตัวช่วยก็คือแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้ผมใช้ประจำนะครับเพราะมันจะมีติดเครื่องเลยนะครับ
ดูหน้าจอ อื่นได้นะครับแต่ว่าวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ดีนะครับ ไม่ คือ 1 ข้อ1นะครับ มันไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ
ให้เราดาวน์โหลด
ข้อ 2 คุณสามารถปิดหน้าต่างและสามารถเล่นแอปอื่นได้นะครับ
Turbo RAM Booster นะครับจากนั้นก็ กดเปิดนะครับ
ก็ เป็นแอปที่นะครับ เรียกว่าได้ 5 ดาวนะครับ
หน้าตาเจ้าแอปพลิเคชัน Booster ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ใน เวอร์ชันอัปเดต ของปีนี้เลยนะครับ
มันจะมีโฆษณาคั่นนิดนึงนะฮะ
ก็
เพราะว่าเราใช้ของฟรีนะครับเพราะฉะนั้นก็
ฝากไว้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
รอเขานิดนึงนะครับ
และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ
จากนั้นก็กดออกนะครับ
สำหรับวันนี้แมมโบสวัสดีครับ
ในส่วนนี้คือหน้าต่างตัวแรกคือ Boost นะครับ